นะครับนางรำนางรำของใครใครก็ให้รางวัลด้วยนะครับ แล้วที่เห็นมาตัดสินยากดูหน่อยนะตัดสินให้รางวัล เออ อันนี้ที่ฝนฟ้าจะไม่ ก็น่ารักครับน่ารักนะนะความตั้งใจนะน้องน้ำใจ
ในสำนักงานเขตพื้นที่ และท่านผู้มีเกียรตินะครับที่มาร่วมงานในวันนี้ สำนักงานนั้นได้ทำงานทำงานอยู่ที่นี่นะครับจริงๆผมเป็นคนไม่ค่อยไม่ค่อยจะอะไรเท่าไหร่พวกนี้ครับแต่วันนี้ผมมีความ ไม่ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรกันเนี่ยก็ได้เนื่องจากว่าผล ทำรวบรวมงานที่จะประเมินและโดยเฉพาะในเรื่องของสุขภาพร่างกายของตนเองขอให้ท่านได้มีความสุขตลอดไปครับครับขอบคุณครับ
ครับขอเชิญทุกท่านเลยครับ ได้ร่วมสนุกและละฮะ เป่าน้ำ เชิญครับเรียนเชิญครับนะ เดี๋ยวท่านผู้บริการต้องมอบเสียงเพลงเดิมเอ้า เอ้าทวีมานี่ก่อนทวีทวีมาด้วยก่อนทวี เอ้า Happy birthday เอ้า เอ้าเอ้า